สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ที่ป่าเห็ดในนอร์เวย์อีกแล้วจ้า สาวชมพู่ก็พามาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วจ้าเสร็จงานหมู่จากเข้าป่าเห็ดก็เลยพาหมู่มาเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้ ขับรถมาชั่วโมงกว่าๆเพิ่งมาถึงป่าเห็ดกันจ้าสาวชมพู่เพิ่งย่างเข้ามา เสียงหมู่ฮ้องเอิ้นแล้วจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้บ่จ้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกัน นี่ละจ้ะพี่น้องจ้าป่าเห็ดในนอร์เวย์ แต่เห็ดมันก็เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้าไปป่าใดก็ได้ อู้ยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ละจ้ะ เฒ่าคือเก่าอีกแล้วจ้ะเห็ดเบิ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่ก็เฒ่าเบิดแล้วพุ่นน่ะจ้ะ พุ่นพี่น้อง โอ้ยเฒ่าเบิดแล้วพี่น้องจ้า เสียดายเนาะจ้ะ โอ้ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ว่ามันนางแบบว่าขาเห็ดป่านี่แหม่ ขายาวๆเป็นนางแบบสาวสกล สาวสกลมาเก็บอยู่น้ำกันเนี่ยอย่าไปใส่เถอะ มึงเนี่ย ว้ายพี่น้องมาเด้อ ว่ามันนางแบบเห็ดป่านี่พี่น้องจ๋า
เรียงกันเลย
โอ้ยคักแม่ เบิ่งในมันขึ้นเป็นกลุ่มอยู่หลังสาวสีชมพูก็อีกบักหลายเด้อจ้ะ เก็บเก็บสาวสกลเก็บเก็บ เก็บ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 สาวสกลเอ้ยเบิ่ง
เอาเก็บขอจะเอาจุ้มพี่ก็พอแล้ว
ตุปุตีปิก็หลายพี่น้อง บอกสาวสกลเก็บน้ำกันย่างหนีพี่น้องเบิ่งรู้เราพุ่นน่ะ มันหลายหลายเก็บเอาบอกให้เก็บอยู่น้ำกันวะ แล้วก็ย่างหนีสาวสีชมพูแล้วจ้ะ ว้ายพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหลายป่าเด้อทุกปีที่ขับรถหาเห็ดนี่ขี่เป็นสิบป่าพี่น้องเบิ่งปีนี้ดูจอดป่าเดียวก็ได้แล้วจ้ะ เฮ้ย นอนเก็บแล้ว มัดกระย่านอยู่พี่น้องแต่ก็ม่วนมันเข่าหลายจ้ะ เฮ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ย งามคักงามแน่ เฮ้ย อุ้ย นี่น้องเอ้ย เติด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  อู้ เก็บเก็บเก็บ ดอกใดอันนี้นี่ตุมุติมิหน่อยๆเขาเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวสิผู้สิพามาเก็บใหม่ อาทิตย์หน้าใหญ่พอดีละสาวสกลดอกน้อยๆอ่ะ เฮ้ย น้องเอ้ย มาเบิดได้อพี่น้อง ย่างเลาะหมู่นี่ก็มีมาอีกพี่น้องบ่เบิด โอ้ยเนาะเห็ดเนาะเห็ด เห็ดปีนี้แหม่ ขึ้นจังซี่ทุกปีแน่เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยนางแบบนางแบบจ้ะ นางแบบนางแบบพี่น้อง ใส่ผู้ให้ได้ตัดขาอยู่ใส่ผู้เก็บกองกอง
จะได้ป่ะคุกกี้ เห็ดเผาจ้าเห็ดเผา
พี่น้องโอ้ยเบิ่งข้างนี้แล้วก็ข้างเทิงพุ่นน่ะจ้ะอีกอ่ะ พี่น้องมาเบิ่งทางซ้ายมือของสาวสีชมพูอีกจ้ะ ว้าย เฮ็ดเราเท่าก่อน อย่าสิมาเฒ่าแข้งสาวสีชมพูหลายเห็ดจ้านุ่มๆแน่นๆนะก็ได้ดอกให้สาวชมพูเฒ่าผู้เดียวก็พอเนาะจ้าเนาะ พี่น้อง
ยืนงงอยู่ในดงเห็ดเน่า
โอ้ย มูมูบอกว่ายืนงงอยู่ในดงเห็ดเฒ่าว่าซั่นพี่น้องเบิ่ง พุ่นนะจ้ะ นี่ ว้ายพี่น้องจ้า มันละแก่ละเฒ่าหมดแล้วโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยสองดอกนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
จริงๆ ไม่ได้จานนิ่มหมดแล้ว
โอ้
ไม่งั้นไม่เหลือจานมุนีจบแล้ว
ย เอา my goodness นี่เห็ดแดงเห็ดอร่อยเลยเห็ดขาแดงๆ โอ้ my goodness พี่น้องจ๋าสาวผู้คือเสียดายแท้นี่ โอ้ย มันคืออุญุแวงซีมันกว่างมาเฮ็ดไว้บ่เนี่ย ฮะ โอ้ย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 พี่น้องเห็นบ่จ้ะ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า ยืนงงในดงเห็ดจริงๆจ้ะ
อืม
เห็ดเฒ่า เสียดายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ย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  พุ่นนะจ้ะ อ้าย ดูดีๆดอกนี้น่าจะได้อยู่นะนี่ไง ดอกนี้ได้นี่นี่แข็งแข็งอยู่นี่นี่ได้อยู่นี่
ได้เลย
นี่ดอกนี้ได้อยู่อ่อนขาวนี่
อ้าวทำไมเราไม่เห็น
เออมาเก็บเอาเอามาตัดขาเอา ดูดีๆนี่ดอกนี้ก็น่าจะได้อยู่ อืมพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ก็เอารังผึ้งข้างล่างออกก็ได้นี่ดอกนี้ขาวได้เลยดอกเล็ก อุ้ย พี่น้อง
เออยังแข็งโป๊กอยู่นะ
โอ้ย พูนน่ะข้างล่างไปอีกผู้ได้อ่อนๆพูนน่ะ อ้าย จ้ะ โอ้โอ้โอ้เสียดาย
ได้เนาะ
มาช้า
มันเดียวจดจบ
มาช้าเอ้ย โอ้ยมาซะ
ได้ยังที่ดอกมันน่ะคุกกี้อันเนี้ย
นี่นี่นี่พี่น้องว้าย
เริ่มแต่ขามัน
เอาอัน เดี๋ยวจะบอกวิธีเก็บเห็ดบอกวิธีเก็บเห็ดเพื่อนก่อนจ้ะ มาเจออีกแล้วกลุ่มหนึ่งพี่น้อง พูดนะจ้ะ ว้ายพี่น้องจ้ะ สาวชมพู่ก็เดินงงใน ป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มันเท่าแม่จ้าพุ่นน่ะ เห็ดเท่าขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่จ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง ตรงพุ่นกับแมนด้วยจ้าพุ่นน่ะ นี่ตรงนี้กับแมนจ้ะ เอ้ย ใส่ละพี่น้อง นี่เห็นบ่จ้ะ ตรงนี้กับแมนจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดเท่าเบิดไปไปย่างต่อหาเอาเห็ดนุ่มๆจ้ะ ลองเก็บเบิ่งจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้บ่บ่เนี่ยจ้ะ อุ้ยขายาวปั่นว่านางแบบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เน่าแล้ว นะจ้ะ มื้อนี้ เห็ดดอกบตุปุติปิอยู่นี่มีอีกสี่นางจ้ะ ตรงนี้มีอีกสี่นางพี่น้องโอ้ย ขาแข็งอยู่บ่รู้ว่าสิได้บ่จ้ะ เบิ่งไตดอกอู้แต่ไตดอกขาวงามอยู่เลยจ้ะ นี่ดอกน้อยๆมันเน่าพี่น้อง ดอกนี่ละจ้ะได้บ่ โอ้ยขาแข็งดีจ้ะ อืมยังขาวดีอยู่ได้พี่น้องปุ่นนะ ทางนี้ มีอีกดอกนึงดอกนี้กำลังน้อยๆอยู่ นี่ ลูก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  ได้ ได้หานางขาวๆจ้ะตรงนี้ได้หานางพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องสิพาตัดขาเห็ด เอฟ ซี สายผู้บอกว่าพาตัดขาเห็ดแน่ว่าสั้นจ้ะ นี่พาตัดโอ้ย ดอกน้อยพันแมงพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกใหญ่เขาได้มานี่จ้ะ สิแมงบ่รุ่นกันจ้ะ หาย ตัดทิมหลายๆรถพี่น้องโอ้ย เห็ดมันก็เริ่มแมงแล้วเนาะเดี๋ยว
ฝนตกมั้งเนี่ย
ฝน
บ่อย
ฝนตกขึ้นน้ำย่อยออกจาก ยอดหญ้า ยอดหญ้าสันยอดต้นไม้พี่น้อง พี่น้อง ขาใหญ่ๆโอ้ได้ตัดทิมหลายเลยพี่น้องมันแมง
เมียนเมียงเริ่มแมงมันโดนฝนหลายเนาะ แม่นล่ะ
ฝน
ว่าถ้ามาตั้งแต่ต้นเดือนนะ
โอ้ จากสิบมือถ้าย้อนไป
อืม
นี่เดี๋ยวค่อยไปตัดตรงนี้ออกที่ถึงบ้านก่อนต้มอ่ะ
อืม
อ่อนอยู่
อ๋อเราตัดทีหลังใช่ไหม
เออถ้าตัดตรงนี้สีดำเนาะอันนี้ก็คือแวะจอดข้างทางสิกลับบ้านแล้วจ้ะหกโมงแล้ว คุณน่ะ
ว้าย
เฮ้ยมันเน่ามันเน่าแมงข้างไหนเอาเอาเอาตัดไปเลิกๆเอาได้ตรงใบมันนะนะ
เน่าว่ะ
เอาแล้วดอกนี้ไม่ได้เหรอนี่นี่
เน่า
นี่แม่ดอกนี้จับดูแล้วเหรอ
อืม ใช่ เละที่ป้าที่ป้าป้าขายตรงนั้นแหละ
ออกจากป่าบ่ได้เพราะแม่นหลงป่าได้หลงเห็ด <laughs> พี่น้องเห็ดหนูว่าน่าจะเห็ดผึ้งเนยมาพี่
ไปเบิ้งไปเบิ้ง เห็ดพึ่งอะไร
นี่ ปุ่นนะเพื่อนโอ้ยดึงเอาขึ้นมา ปุ่นนะ บูนปุ่นนะเสียงถอนขาเห็ดพี่น้อง ฟังเสียงตันขาเห็ดจวบๆเลย
วาย
โอ้ยปีนี้เห็ดหลายคักจะจอดป้าใดกับพ่อ พูดนะ
ฉันมีถุงมืออยู่นี่หว่าอ่ะสองดอก
หมูปาดขาเห็ดสองดอก
สองดอกสามดอกพุ่นละ
อุ้ยสองดอกอันนั้นเห็ดเห็ดอันเห็ดอันนั้นบ่เอา
เฮ็ดเน่าบ่
อันเอาเอาอันอันนั้นเป็นเห็ดบักนาวเอาแต่สองดอกนี่ละแต่ดอกนี่ใหญ่ไม่ต้องเอาดอกแต่ดอกน้อย เฮ้ยพี่น้อง
โอ้โห
เห็ดเน่าเห็ดเถ่าเต็มป่า อันนี้ก็แวะมื้อนี้แวะตะปาข้างทางมันมืดมันค่ำแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเลี้ยวไปกลับไปรถ
ก็เลย อ่ะลงออกไปนี่ก็รถแล้วโอ้มื่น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 
ใช่เดินนี่เดินเข้ารถ ไปหารถ
มากันสามสาว สามสาวสาวรุ่นไหนอะรุ่นปลาย
รุ่นแม่
<laughs> รุ่นปลายจ้ะ
รุ่นแม่คนนึง
รุ่นเกษียณวัยอะ โอ้ยคนสวยใจร้ายคนสวยใจดำนางฟ้าซาตานเนี่ยจ้ะพี่น้องอันตรายจ้ะ โอ้ยพุ่นน่ะมันเน่าเบิดแล้วนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า เป็นแถวเลยพี่น้องมามาเก็บสาวจิมพูให้หมูเก็บเนาะจ้ะเนาะ มูมีถุงมือพุ่นน่ะกำลังโผล่ขึ้นมาจากดินกับมีพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะว้าววู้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  ว้ายสะออนสะออนเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้หมูตัดขาก็ได้พี่น้องว่าสิบ่เก็บก็โอ้โหบ่ได้ดอกเฮ้ยสะออนแฮะว้าย พุ่นน่ะจ้ะ บ่มีถุงมือเนาะพี่น้องเนาะอู้หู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  ว้าย นี่เด้อนี่เด้อเก็บกองไว้นี่เด้อ อืมสาวสิมพูบ่มีถุงมือเนาะพี่น้องจ๋า ว้าย ว้าย น่ะ
กลัวพี่ยอนด่า
อุ้ย
ไม่กล้าเปิด
เออบ่กล้าเปิด คนขับรถให้แวะดูหลายยันคนขับรถโมโหพี่น้องบ่กล้าเอาถุงมือกับเอาคู่ <laughs> แซวเล่นจ้ะแซวเล่น มวนมวน อู้ อันนั้นขึ้นยางเห็นอย่างนั้นยางกันบ่เก็บเห็ดอันนี้ไม่ใช่เหรอจ๊ะนี่เก็บนี่นี่นี่ใช่ไหม
บ่เห็ดเบื่อ
โอ้เห็ดเบื่อเกือบโอ้ยนางฟ้าซาตานจ้ะพี่น้องเบิกนางฟ้าซาตานนี่ คันกินอันนี้ลงไปนี่ผัวได้เมียไหมทันทีจ้ะ <laughs> นางฟ้าซาตาน นี่แหละเขาเอิ้นนางฟ้าซาตานคนสวยใจ คนสวยใจร้าย อ่า โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ย เก็บเห็ดอยู่ป่าข้างทางแม่จ้ะ ป่าน้อยๆหนึ่งพี่น้องจ้าเห็ดกะหลายหลาย โอ้ยออยอสินอินเตอร์เทวราชเนาะ เบิ่งดูล่ะปลาน้อยๆหนึ่งเข้ากันสามคนก็เต็มกระตากะคู่ออกไปจ้ะ เออไข่มันบ่เน่าเนี่ยพี่น้อง มันแหกเน่าเบิดแม่จ้ะพุ่นน่ะ เฮ้ย เห็ดเราเน่าเบิดก่อน ปลาน้อยๆย่างน้ำกันเคลื่อนกันไปกันมายิ่งได้เห็ดเสยจ้ะ ย่างสิเหยียบอีหยังก็เขาเอิ้นเหยียบเงากันพูนละจ้ะ ย่างหาเห็ดแบบเหยียบเงากันก็ยังได้เห็ดจ้ะ มันเน่าก่อนพี่น้อง นี่มันเน่าเป็นน้ำเน่าแล้วเนี่ย
ออกแล้วมันบ่
อุ้ย
นั่นน่ะนุ่นฮะ
มาเอาดอกนี้หน่อยเนี่ยกำลังตุ้มุติมิเร็วๆนี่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 เร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่
ใช่เนี่ยในป่า
เห็นไหมนี่
อ๋อ
นี่เอาหน่อยนี่ ไป มื้อนี้สาวสีชมพูพาหมูมาลุยป่าจ้ะ สาวสีชมพูพาหมูมาลุยป่าเดี๋ยวปิดหูมันไว้กันจ้ะ โอ้ยป่า
นะเราได้ดอกสวยไหม
ป่าตรงขามหันแม่งามแท้พี่น้องแม่เขียวๆนี่แม่ขามถนนไปนี่แม่โอ้ย เฮ้ย
หนอน เป็นหนอนตัวเบ้อเร่อเลย
พี่น้องนี่แม่ พากันจอดข้างทางแม้จะคนขับรถอยู่ใส่บุพนยางหาปลาพี่น้องเนี่ยปลาอ้อยอสินอีหลีจะซ้ำเนี่ยข้างทางเนี่ย <laughs> แหกเห็ดเต็มคู่เต็มตาเต็มถัง เข้าป่ายามมื้อแลงพี่น้องหกโมงแลงแล้วเด้จ้ะอู้สาวผู้อยากไปป่าตรงข้ามนี่ให้นี่แม่งามแท้นั่นแม่ แต่มันต้องเดินไกลแน่แค่สนามหญ้านี่ก็ไกลแล้ว
บ่เอาเด้
ป่า ป่ายอดสิน
อันนี้ เสียดายมันเนาะก็เลย
ป่า ป่า ป่ายอดสินอินเตอร์เทวราชพื้นที่ประมาณห้าสิบตารางวา พื้นที่พื้นที่ห้าสิบตารางวาจ้ะพี่น้องคุณได้เสยจ้า
เอาจะเอาใส่ถุงของเจ้าของเฉย
เอาใส่รถเจ้าของเจ้าของเห็นโทรศัพท์อยู่เอาใส่รถเอาใส่รถเอาใส่รถ
บ่บ่ กินบ่เหมือนเราผู้เดียว